ทุกคนทุกคนสวัสดีครับนี่เกาะกูดคาบานาทุกคน นั่งกินอาหารเช้าไปในห้องนอน เดินลงทะเลได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทุกคน นั่งทานอาหารเช้าไปมองทะเลไปอดไม่ได้นะครับ ต้องถ่ายคลิปทะเลสวยๆทรายขาวๆแล้วก็ดูสินะฮะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะฮะเนี่ยเล่นน้ำกันเห็นไหมข้างล่างเนี่ยทุกคนไปดูไหมว่าเขาเล่นน้ำกันยังไงบ้างอุ้ยหมาน่ารักจังเลยทุกคน น้ำทะเลสวยมาก How beautiful it is ทุกคน ไปเราไปดูกัน ฝรั่งเขาเล่นน้ำกันยังไงบ้างนี่ฮะทุกคน ว่าไงครับ หมาทะเลทำไรลูก What are you digging? ขุดอะไร เขาขุดอะไร ฉี่ตรงนี้เลยเหรอทุกคนทุเรศจริง ๆ อ่ะนุ่นเพื่อนมาแล้ววิ่งเพื่อนวิ่งมาแล้ว สวยมากทุกคนดูสิ สวยเหลือเกินทุกคน เนี่ยใต้สะพานทุกคนจะมีปลาเยอะมาก เป็นปลาทะเลจริง ๆ นะ ปลาผีเสื้อ ปลาทับทิมเราเห็นปลานกแก้วด้วยนะทุกคน เนี่ยตั้งใต้เนี่ยตอนเช้าๆเราไปเดินมาแล้ว ทุกคนจ๋าเรามาซิกนี่บ้าง เดี๋ยวเราจะเดินไปอ่าวหาดเขาเรียกว่าหาดคลองเจ้าเหรอตรงเนี้ยเดินไปถึงทะลุตรงนู้นเขาบอกว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะทุกคนแต่นี่คือเกาะกูดคาบานาทุกคน ทุกคนนี่ฮะฝรั่งอาบแดดของแท้เลยทุกคนจ๋าเลิศมากน่ารักไหมลุกขึ้นมาให้เห็นหุ่นเซ็กซี่หน่อยทุกคนนี่ฮะเราสามารถเดินไปถึงนู้นได้เลยทุกคน เดินไปนู้น เดินไปเรื่อยๆสวยๆทุกคนจ๋านะโอ้ยฝรั่ง ฝรั่งหุ่นดีทุกคนไปเปียกนี่ฮะนี่ค่ะทุกคน สวยมากนี่ทุกคนนี่ค่ะเกาะกูดคาบาน่าทุกคน สวยมากไฮนี่ค่ะสามารถเดินถึงกันหมดเลยนะทุกคนนะ เดินทะลงทะเลดำตรงนี้ปะการัง ไปดูกันทุกคน สวยทุกคน เห็นไหม นี่ค่ะเดินถึงกันหมดเลยทุกคนจ้ะ ว้าว ดูสิ สวยงามตามท้องเรื่อง เราควรจะลงเล่นนะ โอ้ยไม่ต้องไปไหนไกลอยู่แค่ชุม <coughs> เกาะกูดคาบาน่า <coughs> ขอโทษทุกคน <coughs> เกาะกูดคาบาน่าก็พอแล้ว อยู่แถวนี้ก็พอแล้วแต่เดินตรงไปนู้นก็จะบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะทุกคนเนาะ ดูสิสวยมากทุกคน เอ้ย ว่า baby ว้าว very cute Hello เนี่ยทุกคนเห็นไหมความน่ารัก เกาะกูดคาบาน่าอุ้ยมีผีเสื้อด้วยลูกผีเสื้อทะเล บินอยู่เห็นไหมครับ แล้วเจอกันนะครับเกาะกูดคาบาน่าทุกคนมาแล้วไม่ผิดหวังทุกคนนี่ขนาดตรงต้น beginning of the high season นะ จริงๆ คนจะเยอะกว่านี้แน่นอน นี่คือเพิ่งจะพฤศจิเองเนาะโอ้โหธันวานี่เขาบอกตรงนี้เต็มเลยคนนักท่องเที่ยวนี่ผีเสื้อบินเนี่ยทุกคน ผีเสื้อบินพามาเกาะกูดคาบาน่า